สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบกับผมเช่นเคยครับกับพี่ต้นข่าววิถีคนกล้าคนของแผ่นดินวันนี้เรานะครับเข้ามาอยู่ ภายในสวนในไร่กับ พ่อปู่ไชยพงค์นะครับซึ่งเป็น ครูประกำช้างนะครับแล้วก็วันนี้เรามาสัมภาษณ์เกี่ยวกับในเรื่อง จะทำยังไงให้แผ่นดินของประเทศไทยนะครับแล้วก็ประเทศชาติ
ประเทศชาติ หายจน
ครับให้หายจนนะพ่อนะ
ทำให้คนสามัคคีกัน
ทำให้คนสามัคคีกันครับ
แล้วก็แบ่งปันความสุขกัน
ครับ ครับสวัสดีครับพ่อครับพ่อ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้เราก็มีหัวข้อที่จะถาม นะครับ หรือเรียกกันง่ายๆคือพ่อปู่ประกำช้างซึ่งเป็นเจ้าของ ปางช้างไซโยกนะครับ
ตามช้างไทรโยค
นะฮะ
ครับ
เอ่อพ่อมีเรื่อง ที่จะเล่าเกี่ยวกับในเรื่องของประเทศชาติเนี่ย ยังไงบ้างฮะ
พ่อ ไม่ได้รู้เองแต่สัมผัสเกี่ยวกับความฝัน
ครับ
ความฝันก็คือนิมิต การนิมิตก็คือความฝัน ฉะนั้นเราจะรู้เองไม่ได้ถ้าไม่มี สิ่งศักดิ์สิทธิ์พลังจักรวาลดินน้ำลมไฟธาตุทั้งสี่ไม่มานิมิตให้เรารู้เราไม่สามารถรู้ได้เลย
ครับ
ฉะนั้นเราจะได้มาจากความฝัน ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ทำยังไงประเทศชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ของเรายืนยงอยู่ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ก็คือเป็นเป้าหมายของประชาชนทุกคนเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด
ครับ
หล่อหลอมกันแล้วหนึ่งเดียวก็มาเป็น แผ่นดินหนึ่งหนึ่งแผ่นดินหนึ่ง หนึ่งแผ่นดินนี่คือหนึ่งโลก
ครับ
ถ้าในโลกนี้เราพูดแล้วเพื่อทุกๆคนเป็นเจ้าของประเทศเป็นเจ้าของผู้มีส่วนร่วมนั่นแหละคือวิธีแก้ปัญหาได้อย่างดี
ครับแล้วถ้าทำยังไงฮะให้ประชาชนนี่ เอ่อหายจนครับ
ทำให้ประชาชนหายจน
ครับ
ขอให้ทุกท่าน ที่ฟังเรื่องนี้แล้วเนี่ย ทำให้ประเทศชาติหายจน ข้าราชการทำไม่ได้ นักการเมืองก็ทำไม่ได้ นักการเมืองทุกพรรคห้าหกสิบพรรคทำไม่ได้ถ้าจะทำให้ประเทศชาติหายจนทำให้คนสามัคคีกัน ทุกพรรคทุกพรรครวมตัวกันให้เหลืออยู่สามพรรค
ครับ
ถ้ารวมตัวกันทั้งทุกวันนี้มันหกสิบกว่าพรรค
ครับ
ฉะนั้นมันแก้ปัญหามันความแตกแยกมันไปไกลเกิน
อืม
ครับ
ครับ
ฉะนั้นอย่าให้การแตกแยกมันไปไกลเกินห้าหกสิบพรรคมันแก้ปัญหาไม่ได้ฉะนั้นให้ยุบรวมกันทุกพรรคให้มาเหลือสามพรรค
ครับ
พรรคที่หนึ่งพรรคที่สองพรรคที่สาม พรรคที่หนึ่งไม่ใช่ของนายดำนายแดง
ครับ
พรรคที่สองไม่ใช่นายดำนายแดงนายขาวพรรคที่สามก็ไม่ใช่ของใครของมันฉะนั้นเราจะต้องเหมือนเราจะจะหุงข้าวกินเราต้องหาก้อนหินให้ได้สามก้อน
อืม ครับผม
ถ้าเราจะให้บ้านเมืองแก้ปัญหาให้ได้จริงๆอ่ะไม่ใช่ห้าหกสิบพรรคแก้ไม่ได้ต้องมีแค่สามพรรคเท่านั้น
โอ้
โดยไม่ใช่เป็นพรรคของนายคนนั้นไม่ใช่เป็นพรรคของนายคนนี้
ครับ
เป็นพรรคของประเทศชาติเป็นพรรคของบ้านของเมือง
อืม
ครับ
แล้วจะทำยังไงฮะให้ประชาชนเนี่ย เอ่อสามัคคีกันครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับทำไม่ยากเลยครับทำให้คนสามัคคีกันเชิญเชิญนั่งครับทำให้คนสามัคคีกันนี่ไม่ยากเลยครับขอให้ทำเพื่อแผ่นดิน ทำเพื่อชาติเพื่อศาสนาพระมหากษัตริย์สามอย่างเนี้ย แล้ว จัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้
ครับ
จัดกันทุกจังหวัด ต้องโครงการนี้เท่านั้นคือ ถอดรหัสแก้จนทำให้คนสามัคคีการแบ่งปันความสุขเราไปคุยกับทุกจังหวัดให้ผู้ว่าราชการจังหวัด เป็นผู้ดำเนินงาน
อืม
รวบรวมให้ เกษตรกรทุกในจังหวัดนั้นน่ะ จัดกันทุกจังหวัดก็ได้หรือจะรวมหลายๆจังหวัดเข้ากรุงเทพมานัดพบกันเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด จัดที่ในกรุงเทพพระมหานครที่ไหนก็ได้ถ้าภาครัฐทำมันได้สำเร็จหมด
อืมและการแบ่งปันความสุขนี่จะแบ่งปันยังไงฮะ
ข้าราชการเป็นผู้รับฟัง
อืม
ครับให้ข้าราชการรับฟัง กองทุนแบ่งปันสวรรค์เมตตา
ครับ
นี่เราจะทำให้เป็นกองทุนลูกจดไว้เลยกองทุนแบ่งปันสวรรค์เมตตายังไม่ได้จดเราจะต้องเราจะต้องทำให้เป็นกองทุนแบ่งปันสวรรค์เมตตา
ครับ แล้วทำยังไงฮะพวกนี้
ต้องเริ่มต้นอยู่ที่ว่า ให้สภาประชาชนทุกคนทุกจังหวัดมารวมกันจัดพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้ โดยจะเป็นจุดที่กรุงเทพพระมหานครก็ได้แต่ละจังหวัดก็ได้
อืม
ให้ผู้ว่าเป็นประธานและจัดการจนบุรีก็ไปปรึกษาผู้ว่า ปรึกษาท่านข้าราชการทั้งหมดทุกคนว่าเราจะ เราจะจัด เวทีสัมมนาแลกเปลี่ยนให้รู้ทำให้ประเทศชาติหายจนทำให้คนสามัคคีการแบ่งปันความสุข
นั่นคือ
นั่นคือทางสำเร็จ
ทางสำเร็จแล้วมันจะมีรายละเอียดลึกๆกันอีกใช่ไหมฮะ
ครับ ลึกกว่านั้นครับ
มันจะต้องมาเวลาเรามีน้อยนะพ่อนะ
มันจิตสัมผัสเราเอาใจจิตสัมผัสที่เราจะมาคุยกันด้วยจิตสัมผัสแล้วทุกอย่างมันจะถอดรหัสออกมาปุ๊บมันจะดีเองครับ
ครับ อืม อืมอันนี้ก็คือท่านผู้ชมครับคือ ตอนนี้เรามาคุยกันแบบคร่าวๆนะครับกับท่านพ่อปู่ชัยพงศ์หรือพ่อปู่ครูประคำช้าง ซึ่งได้สัมผัสเกี่ยวกับในเรื่องของนิมิตนะครับที่พ่อปู่แม่ย่าเนี่ยได้มานิมิต
นิมิตมาเข้าฝัน
ครับ
คุณปู่คลังผาคือภูเขาคุณย่าขมิ้นคือทองคำ
ครับที่บอกให้คุณพ่อครั้งที่แล้ว อี พี ที่แล้วที่เราได้ก้อนหินคือเรียกเขาเรียก
หินปู่หินย่า
หินปู่หินย่าไปนะครับแล้วผมก็ได้กลับเข้ามาสัมภาษณ์กับพ่อปู่อีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องความความฝันหรือนิมิตที่เกิดขึ้นโดยพ่อปู่ภูผาเนี่ยกับคุณแม่ย่าขมิ้นนะฮะซึ่งได้ มาบอกใน
มามาฝัน
มาฝัน
เข้าฝันเห็นเขาเรียกผมว่าเหลน
ครับ ครับ
ฉะนั้นเหลน ท่านจะไปสัมผัสกับคนอื่นไม่ได้เพราะร่างคนอื่น มันศาสตร์ไม่ตรงกัน
อืม
ท่านจะศาสตร์ของท่านจะตรงกันกับผมก็คือท่านเรียกว่าผมว่าเหลน
ครับ
ฉะนั้นท่านท่านจะถ่ายทอด
เหมือนบุญสัมพันธ์อะไรประมาณนั้น
เหมือนกับเขาเรียกว่าบุญสัมพันธ์
ครับ
ท่านมามาพูดคุยให้ผมรู้ ให้ผมเห็นแต่ไม่เห็นหน้าตาท่านไม่รู้หน้าตาท่านไงแต่รู้ว่าเราคุยอยู่ในหุบภูเขา
ครับ โอ้นี่นะครับท่านผู้ชมมันเป็นสิ่งที่ ไม่สามารถที่จะบอก เป็นรูปเป็นร่างได้นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับหรือใครอยากจะ ที่ได้ฟังกันอยู่คร่าวๆตอนนี้นะฮะใครอยากจะ ศึกษาหรือหาความรู้นะครับก็เข้าไปหาพ่อปู่ได้ที่ไหนฮะ
ได้ที่ปางช้างไทรโยคอำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีเบอร์โทรศัพท์
ครับ
ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สี่ สอง เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง
ครับคุณพ่อ
เก้า สี่ สอง เจ็ด ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า สอง เก้า สี่ สอง เจ็ด ศูนย์ หก หนึ่ง ครับ
ครับแล้วคุณพ่อได้อยู่ที่ปางช้างประจำตั้งแต่กี่โมงฮะ
จะอยู่ประจำนอกแต่วันไหนมันมีงานจะต้องเข้าเมือง ถ้าไม่มีงานอื่นก็ไม่ได้เข้าก็จะอยู่ที่ปางช้างไทรโยคฉะนั้นถ้าหากว่า
อ๋อ
ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านท่านอยากจะคุยนอกรอบก่อน
ครับ
ท่านอยู่บ้านท่านจังหวัดไหนก็แล้วแต่ท่านให้คุยสัมผัสเรื่องจิตละเอียดก่อนแล้วค่อยมา
อืม
มันจะเสียเวลาท่านเพราะท่านมาก็ต้องนั่งรถนั่งเรือใช้เงินมา
ครับ
อย่างน้อยๆก็เป็นพัน
ครับ
และหลายพัน
อืม
ฉะนั้นท่านยังไม่ต้องมาให้ท่านโทรมาคุย ศาสตร์สัมผัสคือเรียกว่าศาสตร์สัมผัส
ครับ
ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สี่ สอง เจ็ด ศูนย์ หก หนึ่ง แล้วเราจะได้ทำบุญร่วมกัน
ครับ
แล้วท่านปู่ท่านย่าท่านมานิมิตให้ ให้เหลนบอกว่าเหลน
ครับ
ทำบุญส่งพลังให้ถึงนักรบแม่ทัพนายกอง
อืม
บูรพมหากษัตริย์ในยุคนั้นสมัยนั้นที่สงครามโลกครั้งที่สอง
ครับ
ที่หนึ่งที่สองคนตายจำนวนมากมาย
อืม
ฉะนั้นจิตวิญญาณเขายังไม่ได้ไปเกิดเขายังรอบุญกุศลอยู่ตรงนี้
ครับท่านผู้ชมฮะหลังจากที่พ่อปู่ได้พูดผมก็ลืมไปว่าผมเนี่ยพกติดตัวตลอดนะฮะอันนี้ครับคือคือหินปู่หินย่านะครับที่พ่อปู่ชัยพงษ์ให้ผมไว้ครั้งที่แล้วซึ่ง พ่อปู่เนี่ยท่านได้ให้อธิษฐานนะครับอธิษฐานเอาที่จริงครูบาอาจารย์หลายๆรูปซึ่งเป็นพระเกจิหลายๆท่านท่านบอกคือเขาเรียกพระธาตุฮะพระธาตุนะฮะก็คือพ่อปู่เนี่ยได้นิมิตมาเนาะ
ใช่
และใครอยากจะได้นะครับก็ไปเลี้ยงช้างพ่อปู่เนี่ยแจกฟรีไม่ได้คิดเรื่องเรื่องมูลค่าอะไรทั้งสิ้น
ใช่
ที่ปางช้างที่ไหนครับพ่อปู่ฝากไว้เลยฮะ
ปางช้างไทรโยคอำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีเบอร์โทรศัพท์อีกย้ำอีกศูนย์
ครับ
แปด หนึ่ง เก้า สี่ สอง เจ็ด ศูนย์ หก หนึ่ง
ครับและสิ่งที่ผมได้มาผมอธิษฐานเนี่ยผมก็ได้สมหวังดั่งใจมันเป็นความเชื่อนะฮะแต่ว่าผมก็พกติดตัวตลอดแล้วถ้ามีโอกาสนะครับในครั้งต่อไปเราก็จะกลับมาสัมภาษณ์ นะครับพ่อปู่ประคำช้างหรือพ่อปู่ชัยพงศ์กันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับวันนี้พี่ต้นนะครับรายการข่าววิถีคนกล้าพากันมานั่งอยู่ในบรรยากาศในที่ไร่ที่สวนแล้วก็ฟังเพลงที่พ่อปู่ นะครับได้เป่าแคนนะฮะท่านหนึ่งเล่นขิมได้ก็อย่าลืมครับอยากจะสัมผัสตัวตนที่แท้จริงก็เข้าไปหาพ่อปู่ได้ที่ปางช้างหรือโทรศัพท์ตามที่เบอร์โทรที่ขึ้นไว้วันนี้ต้องขอจบรายการเพียงเท่านี้นะครับกับพี่ต้นข่าววิถีคนกล้าคนของแผ่นดินก็ขอขอบคุณพ่อปู่ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ